สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องหัวเกียร์นะครับ เป็นหัวเกียร์ระดับ top five นะครับ ที่ผมใช้นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมี KZ นะครับ เป็นหัวเกียร์ ตัวนี้เป็นงานมือ2นะครับ จากซออินซินนะฮะ ผมได้มา ไม่รู้มือ2หรือเปล่านะครับ แต่มาอยู่กับผมนี่มันคือมือ2นะครับ ร่องรอยในการใช้งานจากเจ้าของเดิมนะครับ ที่เขาทิ้งหลักฐานไว้ก็คือการตอกนะครับ ในการตอกออกนะฮะของ หัวเกียร์ตัวนี้นะครับ ถือว่ายังไม่รุนแรงนะฮะ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ทีนี้ว่าผมอยากจะบอกว่าสลักเนี่ยครับ ถ้าเราไม่มั่นใจให้ถอดออกไปเลยฮะ ไม่ต้องคลายนะครับ นะฮะ บางทีน็อตเนี่ยมันมายาวหรือสั้นเราไม่รู้นะฮะ ให้เราถอดน็อตสลักออกไปเลยครับ แล้วเราก็คลายตัวนี้ออก แล้วก็ค่อยๆเคาะออกมานะฮะ ใช้ค้อนยางนะครับ หรือค้อนหัว อ่อนนะครับ เคาะมันออกมา มันก็จะออกมาง่ายๆนะฮะ นะไม่เป็นไรครับผม วันนี้ตัวนี้นะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบกับเจ้าตัวงานรุ่นใหม่นะฮะ เป็น KZ นะครับ ทรงเดียวกันเลยครับ เหมือนกันเป๊ะนะฮะ แต่ตัวนี้ครับจะเป็นงานตัวล่างครับ เป็นงานรุ่นเก่า แตกต่างกันยังไงนะครับ รุ่นเก่านะครับ มันจะไม่มีไอตัว mark มาตรฐานพวกนี้นะครับ ไอตัวเนี่ยดอกจันหรือไอตัว ความร้อนตรงนี้ครับไม่มีนะ ครับ ตัวนี้ข้างบนนี้ครับ ตัวนี้คืองานรุ่นใหม่นะฮะ นะครับ ระยะชิดเฟืองนะครับ ปกตินะฮะมีความแน่นมากนะครับ ตัวนี้นะครับผมถอดมาจาก DC57 นะครับ ผมซื้อของใหม่มา 2,100 บาทนะครับ เฉพาะหัวเกียร์ตัวนี้นะฮะ ผมซื้อมาหลายปีแล้วฮะ น่าจะร่วม5 ปีนะครับตัวนี้ ผมซื้อไว้นะครับ ช่วงที่แรกๆนะครับ ก็เลยเก็บไว้แล้วก็เอามาใช้งานนะฮะ ผมจะนำงานรุ่นเก่าตัวนี้ครับที่ได้มาเนี่ยไปใช้นะใน DC57 นะครับ บอกได้เลยว่าสภาพนี้นะครับ ไม่ต่างอะไรจากของใหม่เลยนะฮะ นะครับ ไม่ต่างอะไรจากของใหม่ มีร่องรอยตำหนิเล็กน้อยครับ ดูฮะ หัวดูสันขอบ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังไม่สึกเลยฮะ ขอบล่างนี่ยังถือว่า ใหม่นะครับ ยังถือว่าโอเคเลยฮะ ดูครับงานรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะฮะ แล้วก็โครงสร้างของงานรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะออกไปทางบางด้วยนะ สังเกตดูนะครับนี่รุ่นเก่านะฮะ รุ่นเก่าจะหนามากครับ ตัวขอบหนา นะครับ ส่วน โครงสร้างอื่นๆหรือว่า dimension ก็ใกล้เคียงกันครับ ใกล้เคียงกัน ครับ พอหงายมาก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ ของเก่าจะหนาของใหม่จะบางนะครับ ของเก่า oil seal ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ ของใหม่ก็จะเป็นยางไปแล้วฮะแบบนี้นะครับ แต่การใช้งานความนิ่มนวลความเงียบ ไม่แตกต่างกันเลยครับ นะครับ ตัวนี้นานๆทีผมเจอนะฮะพอผมเห็นโลโก้ตัวนี้ผม ไม่รู้ว่าอยู่ไหมนะฮะ ปรากฏว่า2 วันผ่านไปนะครับ ซออินซินทักมาบอกยังอยู่นะครับโอ้โห มันเป็นของผมนะครับตัวนี้ ก็ขอบคุณมากครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือนะฮะเวลาเราถอดหัวเกียร์ออกมานะครับ บูทนะครับตำแหน่งบูทตรงนี้นะฮะเขาจะรับแรง กระทำมากที่สุดนะครับนะ เม็ดแรกเนี่ยนะครับบูทประคองเพลาตัวนี้นะครับ โยกดูฮะ โยกดูครับ ถ้ามันมีเสียงกึกกักกึกกัก ก็เรียบร้อยครับ ไม่บูทก็เพลานะฮะที่สึก ตัวนี้ผมอัดบูทออกมาแล้ว ข้างในจะเป็นเซรามิกนะครับเขาเป็นบูทที่เคลือบเซรามิกจะมีในหาง Power Wrapper รุ่นเก่าๆเลยนะฮะนี่ฮะ มารุนากะ Power Wrapper นะฮะตัวนี้เป็นงานรุ่นเก่านะครับเป็นความยาว1.60 เมตร นะครับ บูทเดิมครับแต่ผมสลับมา ผมไล่สลับบูทใหม่แล้วก็วางตำแหน่ง การหมุนใหม่นะครับทุกจุดเลยฮะ ในเส้นนี้นะครับความยาว1.60 เมตร ครับแล้วผมก็จบคลิปไว้เท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ โอเคนะครับ คลิปต่อไประยะความแตกต่างนะครับ4 นิ้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับการใช้งานของเรานะฮะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ